สุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับแม่
เอาเอาลูก
แม่นอนลงไปเลย แม่นอนลงไปเลย ทำไมแม่ไม่บอกผมสักคำอ่ะ ทำไมแม่ไม่บอกอะไรผมเลย
ลูก ไม่เอานะไม่เอา ไม่เอาลูก อย่าร้องไห้สิ
แม่ทำไมแม่ไม่บอกผมอ่ะ ผมมีเวลาอยู่กับแม่แค่ไม่ถึงเดือนแล้วนะ แม่จะบอกผมตอนไหนกัน
แม่ขอโทษนะ แม่พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก่อน แต่แม่มันก็มีปัญญาแค่นี้ แม่ขอโทษนะ ที่แม่ไปกู้เงินซื้อรถให้ลูก จนทำให้ลูกเป็นหนี้เดือดร้อนอีกแล้วอะแม่นี่มัน
ไม่
เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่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 แม่ไม่ แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดแล้ว แม่ดีที่สุดแล้วแม่ ผมนางงากอะ ผมนางงาก ที่เป็นโรคที่ไม่เอาไหนเลย
ไม่ลูก
ผมนางงากแล้วแม่
ไม่ลูก ลูกแม่เป็นลูกที่ดีที่สุดแล้วนะ
ดียังไงอะ แม่ป่วยขนาดนี้ผมยังไม่รู้เลย แม่เหนื่อยขนาดนี้ ผมยังไม่เคยรู้เลยอะ
แม่ไม่เหนื่อยเลย แม่ไม่เหนื่อยเลยสักนิด แม่อยากเห็นลูกแม่มีความสุขนะ นี่ไหนๆลูกก็รู้แล้วว่าแม่มีเวลาเหลืออีกไม่นาน <laughs> เอาเป็นว่าเรามาลืมเรื่องเครียดๆแล้วเรามีความสุขกันดีกว่าเนาะ
ทำไมแม่ทำไมมันเป็นแบบนี้ แม่
ลูกหยุดร้องไห้เถอะนะ
แม่ ผมรักแม่นะครับผมรักแม่ที่สุดเลยผมขอโทษนะ ที่ผมทำให้แม่ สุขสบายไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรลูก แม่ก็รักลูกเหมือนกัน ความสุขของแม่คือการที่ได้เห็นลูกมีความสุขนะ
เจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้ารับ ถึงเป็นจังใด แม่ก็ยังหัก เด้อลูกเอ๋ยต้นทุนชีวิตเราต่างกัน
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปโอนี้ผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยกันนะ ดูหนังตอนต่อๆไปของเรื่องที่ทุกคนอยากดูได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเพียงทุกคนกดไปที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็จะเจอกับแอดแท็กชื่อเรื่องของหนังที่ทุกคนกำลังดูอยู่ทุกคนสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนครับแต่ทุกคนก็จะเจอกับตอนอื่นๆของหนังเรื่องนั้นสามารถรับชมได้ทุกตอนแบบง่ายๆกันเลย
ฉันช่วยแกขนของแกทั้งหมดไปไว้ที่บ้านแกแล้วนะเว้ยเพื่อน
อืม ขอบใจแกด้วยแม็ก
เออเรื่องเล็กน้อยนะนี่ถ้าเกิดว่าเหงาหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอ่ะแกมาหาฉันที่นี่ได้เสมอนะเว้ยฉันพร้อมช่วยแกทุกอย่างส่วนเงินที่แกยืมฉันอ่ะตอนเนี้ยฉันมีเงินเก็บอยู่ประมาณหมื่นห้าเดี๋ยวฉันให้แกยืมหมดเลยนะเว้ยแล้วแกมีเมื่อไหร่อะแกค่อยใช้คืนฉันก็ได้เอาเงินนั้นน่ะ พาแม่แกไปสร้างความสุขให้มากที่สุดนะ
ขอบใจแกมากด้วยแม็ก ขอบใจแกมากว่ะ
เออเออ นี่ อย่าร้องไห้ได้ไหมวะ แค่นี้เล็กน้อยเว้ยถ้ามันเทียบกับสิ่งที่แกต้องเจอ
<coughs> งั้น เดี๋ยวฉันไปแล้วนะเว้ยแกก็ดูแลตัวเองนะ
อืมอืมโอเค
เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิไอ้นี่ไอ้ก้าเอารถฉันไปล้างหน่อยสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างให้ครับเสี่ย
เอาไอ้นี่ฉันบอกว่าให้ก้าล้าง
คือว่า
เสี่ยคะหนูขอยืมรถแป๊บนะคะ
เอาอีหนูเอาไปเลยเสียมีเยอะรถคันนี้รถเก่าแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป
ขอบคุณค่ะเสี่ย
จ้า ไอ้ก้าไม่ต้องไปล้างแล้วรถอ่ะฉันยกให้สาวไปแล้วเอาเป็นว่าแกเอารองเท้าของฉันไปเช็ดให้หน่อยกันนะเช็ดให้สะอาดสะอาดนะเว้ยเพราะว่ารองเท้าคู่เนี้ยมาจากประเทศอังกฤษรุ่น limited แกรู้จักไหมมันแพงกว่าชีวิตแกทั้งชีวิตอุ้ยไม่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 สิมันแพงกว่าชีวิตของแกและแม่แกทั้งชีวิตอีก
เออเสี่ยครับ พอเถอะครับหยุดพูดแบบนั้นกับก้าเขาได้แล้วครับ
ทำไม ก็มันเป็นลูกน้องฉันแน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่อีกแล้วขี้ข้า
กูลาออกแล้วเว้ย
เออ อะไรนะ
กูบอกว่า กูลาออกแล้วเว้ย
ลาออกงั้นเหรอไอเด็กที่เรียนไม่จบแบบแกถ้าลาออกจากที่นี่ไปจะไปทำงานอะไรแดก
กูจะทำอะไรก็เรื่องของกูแต่กูจะไม่ทนเป็นขี้ข้าคนที่เหี้ยแบบมึงอีกแล้ว
ไอ ไอ้นี่
อ๋อฉันรู้แล้วฉันว่าถึงเวลาแล้วอ่ะถึงเวลาที่คนชั่วๆแบบแกมันต้องได้รับผลกรรมบ้างแล้ว
เออแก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 จะทำอะไร
แกจะทำอะไรของแกไว้ก้า
ไอ้แม็ก ทางนี้ฉันเลือกเองว่ะ
เออจะทำอะไรของแกวะ
ไอ้เสียมึงอ่ะ โอนเงินทั้งหมดในบัญชีมึงมาในบัญชีกูเดี๋ยวนี้
เออเออ
เออเฮ้ยไอ้ก้า
เออไม่ให้หรอกเว้ยทำไมฉันต้องโอนให้แกด้วย
ถ้าแกไม่โอนตอนนี้แกจะไม่มีชีวิตเหลือไปใช้เงินแน่
เออไอ้ไอ้แม็กไอ้แม็กช่วยกูด้วยจัดการมัน
เออ คือว่า
ฉันจะเอาเงินของแกไปทำให้แม่ฉันมีความสุขที่สุด
ฉันไม่ให้แกหรอกเว้ยไอ้แม็กจัดการมันดิ
เออเสี่ยครับคือคือผมสู้คนไม่เป็นน่ะส่วนไอ้ก้ามันเคยเป็นนักมวยเก่าด้วยนะครับผมว่าเสียเสียโอนไปให้มันเถอะไม่งั้นน่ะเสี่ยจะไม่มีชีวิตเหลือใช้เงินอย่างที่มันบอกนะ
เออเออไอ้ไอ้ไอ้นี่
เร็ว
เออโอนโอนโอนก็โอนเออทั้งทั้งทั้งหมดบัญชีเลยเหรอ
พูดครับด้วย
ครับครับครับทั้งทั้งหมดบัญชีเลยเหรอครับ
โอนมาทั้งหมดแล้วเหลือให้แกสามร้อยแล้วกันแกจะได้รู้ถึงความยากลำบากของคนจนที่แกคอยดูถูกเขาในทุกๆวันเร็ว
เออ ครับเธอทำให้ใจของผมละลายมันละละละลายอีป้า
เออเออพ่อหนุ่ม
มาเร็ว ว้ายอีป้าเห็นหน้าพี่แล้วทำไมทำหน้าทำตาเหมือนเจอผีแบบนั้นล่ะ
เออพ่อหนุ่ม นี่นี่ถึงกำหนดจ่ายอีกแล้วเหรอ
อ้าวก็ใช่สิอีป้าเนี่ยผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วนะอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้สิมันถึงเวลาต้องจ่ายแล้วนะจ๊ะ
อืมคือลูกฉันเตรียมเงินไว้ให้แล้วแหละคือว่าจะปิดทั้งดอกแล้วก็ทั้งต้นเลยนะ
เอานี่มีเงินมาปิดด้วยเหรอ
อืมคือฉันกับลูกไม่อยากเป็นหนี้แล้วอ่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคกู้มาห้าพันดอกวันนี้ห้าร้อยบวกนั่นบวกนี่อ่าก็ห้าหมื่นนะ
เออ อะไรกันนะ
เอานี่แกแล้วหูตึงเหรอบอกว่าห้าหมื่นจ่ายมาจบเลย
มันมันเป็นห้าหมื่นได้ไงกันอ่ะ
เนี่ยก็บอกว่าตอนเซ็นสัญญาให้ดูดีๆเขาบอกว่ากู้เงินไปห้าพันจ่ายเท่านั้นเท่านี้แต่ในระยะสัญญาหนึ่งปีก็คือต้องผ่อนให้หมดภายในหนึ่งปีถ้าเกิดจะจ่ายหมดก่อนหนึ่งปีอ่ะโดนปรับสิบเท่านะจ๊ะป้าจ๋า
เออมีมีอย่างนี้ด้วยเหรอถ้าอย่างนั้นฉันจ่ายดอกก่อนแล้วกันนะ
ไม่ได้ฉันเป็นคนฟังแล้วเอาเลยแสดงว่าต้องจ่ายห้าหมื่นแล้ววันเนี้ย
แต่แต่ห้าหมื่นนะฉันไม่มีหรอก
ก็นี่ไงคันแดงๆนี่ไง
แต่แต่แต่คันเนี้ยรถของลูกฉันนะฉันเพิ่งเอาไปซ่อมให้ลูกมาอย่าเอารถของลูกฉันไปเลยนะ
ไม่ได้จะเอาเอาไปแล้วนะ
เออฉันขอเลยพ่อหนุ่มอย่านะอย่าเอารถของลูกฉันไปเลย
อุ้ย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 ถึงขั้นยอมคุกเข่าเลยเหรอเนี่ย
นี่อันนี้คือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะให้ลูกฉันได้แล้วอ่ะอย่าเอาไปเลยนะพ่อหนุ่มนะนะ
อ้ายของขวัญชิ้นสุดท้ายงั้นเนาะคุณนายเห็นใจอยู่นะ
นะพ่อหนุ่ม
แต่ไม่ได้หรอกจะเอาอะไปแล้วนะ
ไม่ อย่านะอย่าเดี๋ยวอย่าเอารถของลูกฉันไป
ไอ้เนี่ย
พ่อแม่มึงสร้างให้มึงก็อยู่สบายไม่เดือดร้อนไร แต่กูเองมึงต้องเข้าใจกูไม่มีอะไรเหมือน